น้ำมันราคาติดลบเหมือนซื้อแล้วแถมตังค์แล้วอย่างนี้รถยนต์ไฟฟ้าจะเกิดได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่าโหน่าตกใจอย่างมากนะครับคือราคาน้ำมันซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยติดลบ สี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะฮะซึ่งมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อมึงซื้อน้ำมันดิบเนี่ยมึงได้เงินกลับมาอีก สี่สิบ เหรียญหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะหนึ่งบาร์เรลก็คือตกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลิตรนะฮะถังหนึ่งเนี่ยซึ่งไอตลาดการซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือเวลาอย่างอุตสาหกรรมไหนที่มันจะต้องใช้น้ำมันในอุตสาหกรรมนั้นๆนะเขาก็จะซื้อน้ำมันล่วงหน้านะฮะเพราะปกติเขาต้องซื้อมาเพื่อสำรองนะหรือไม่ถ้าไม่สำรองเขาก็ต้องล็อกราคาว่าจะขอซื้อราคานี้ในวันที่อีกกี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเพื่อ control หรือควบคุมต้นทุนของราคาน้ำมันเอาไว้นะฮะเพราะไม่งั้นอย่างวันนี้น้ำมันแพงกลายเป็นว่าฉันวิ่งรถกำไรฉันน้อยลงฉะนั้นเขาก็จะล็อกราคานะฮะแต่เผอิญนะฮะช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยก็คือว่าคนไม่ได้ออกไปไหนนะฮะคนใช้รถใช้ลาอะไรกันน้อยมากๆนะฮะบวกกับสนามบินนะฮะอย่างที่เราเห็นว่าตอนนี้หลายๆประเทศเขาก็ปิดไม่ให้เครื่องบินเนี่ยจากต่างประเทศบินเข้าไปนะฮะคนก็เที่ยวน้อยลงสถาสายการบินก็บินน้อยลงน้ำมันก็ใช้น้อยลงบวกกับนโยบายของรัฐนะฮะอย่างประเทศที่ตอนนี้ที่กำลังล็อกดาวน์กันอยู่นะอย่างบ้านเราก็เหมือนกันอเมริกาก็เหมือนกันเขาก็ประกาศว่าให้ล็อกดาวน์ครับคือห้ามออกไปไหนนะพยายามให้ออกให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนะโอ้โหทีนี้น้ำมันก็ลดลงไปอีกนะฮะคือต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันอิงกันอยู่สองอย่างก็คือปริมาณการผลิตนะผลิตมากความต้องการน้อยราคาก็จะถูกแต่ถ้าผลิตน้อยความต้องการมากอันนี้ราคาก็จะแพงนะครับซึ่งไอคนที่ควบคุมราคาเนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะฮะซึ่งมันก็จะมีสามเจ้าหลักๆในโลกนะก็คืออเมริกากลุ่มโอเปกตะวันออกกลางแล้วก็รัสเซียนะฮะอย่างล่าสุดนะฮะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะลงมาเนี่ยมันก็มีการทะเลาะกันของสามคนนี้นะฮะซึ่งก็ทำให้ราคาน้ำมันนี่แบบทิ้งดิ่งนะคือมึงไม่คุยกันนะก็กูอยากผลิตอะกูอินดี้ทำไมรัสเซียบอกก็กูไม่พอใจมึงโอเปกบอกเอ้ามึงอย่างนี้กูก็ dump ราคาแข่งก็สุดท้ายน้ำมันราคาก็ถูกก็ปรับราคาน้ำมันลงมานะฮะก็กลายเป็นว่าอย่างบ้านเราเนี่ยผู้ขายน้ำมันปตทเชลคาลเทคทั้งหลายเนี่ยแทนที่ว่าเขามีสต็อกน้ำมันไว้อยู่แล้วคือแต่ละประเทศเขาจะต้องสต็อกน้ำมันนะเขาคงไม่ได้สั่งวันนี้เอาเข้าวันนี้และขายทันทีเขาก็ต้องมีสต็อกในไซโลอยู่แล้วกลายเป็นว่าซื้อน้ำมันมาราคาแพงพอตอนนี้ราคาลงก็กลายเป็นว่าต้นทุนเขาแพงนะเขาก็ต้องพยายามขายบวกกับตอนนี้ราคาน้ำมันนี่คือแบบมันร่วงไปเพราะว่าแม่งไม่มีที่เก็บเว้ยผลิตออกมาไซโลแม่งเต็มนะฮะทุกคนมันก็เก็บกักแล้วคนแม่งก็ใช้น้อยมากจริงๆทีนี้มันก็เลยมาถึงประเด็นที่ว่า และถ้าวันนี้น้ำมันมันราคาถูกมากๆ คนจะอยากใช้รถยนต์ไฟฟ้าอีกหรือเปล่า เพราะถือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเองที่คนอยากใช้ เพราะว่าต้นทุนในการวิ่งเนี่ยต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยหรือการใช้พลังงานต่อ หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยถ้าเทียบกับน้ำมันแล้วรถยนต์ไฟฟ้าถือว่าถูก ก็จากน้ำมัน สิบ กว่าบาทนะก็จะเหลือประมาณ สอง บาทกว่านะฮะและยังไม่รวมค่าซ่อมบำรุงนะที่ค่าซ่อมบำรุงของถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปหรือเครื่องยนต์ปกติเนี่ยก็ทุก หมื่น กิโลเนี่ยก็ตก สองถึงสามพัน สี่ ห้าพัน นะฮะแล้วแต่ระยะ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ตกหลักร้อยอ่ะก็เลยว่าอ้าวถ้าวันนี้ราคาน้ำมันติดลบอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วจะยังไงต่อ ทีนี้ก็มาดูว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คนใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันนะฮะอันนี้อ้างอิงจากฝั่งอเมริกาเนาะคือเมื่อเช้าก็ได้คุยกับน้องที่ติดตามอยู่นะฮะเขาอยู่อเมริกาเนาะก็อยากรู้เฮ้ยที่อเมริกาเนี่ยถ้าเนี่ยอย่างไอราคาน้ำมันตอนนี้มันร่วงนะราคาน้ำมันดิบที่ของเท็กซัสมันร่วงเนี่ยมันจะมีผลในการปรับราคาหรือเปล่า เห็นน้องบอกว่าบางรัฐอะราคาถูกมากน้ำมันเนาะแล้วทำไมรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เองถึงขายดีในอเมริกามากๆนะฮะก่อนอื่นเลยนะ Tesla เนี่ยตอนที่แม่งเปิดตัวคืออีลอน มัสก์ทำไอตัวโมเดล X ออกมาเป็นตัวแบบ เอส ยู วี ใหญ่ๆเนาะซึ่งราคาแม่งแพงมาก ก็ทำให้รูปลักษณ์แบรนด์ดูแบบเฮ้ย Tesla แม่งเป็นรถไฮโซ luxury เนาะดูแบบแพงคนเอื้อมไม่ถึงนะจนมาทำไอตัวถูกล่าสุดนะฮะก็คือเป็นตัวรถ Tesla ตัวราคาถูกเนี่ยตกประมาณ สามหมื่น เหรียญหรือล้านบาทเนี่ยก็ทำให้คนสามารถเข้าไปซื้อไปจับจองได้นะฮะซึ่งต้องบอกว่ากระแสของการรักโลกของอเมริกาเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญในการรักโลกเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องนโยบายที่จะช่วยกันลดโลกร้อนนะฮะตอนนี้ถือว่าโลกเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะเขาก็เลยเหมือนว่าเอานโยบายเนี่ยมาคุยกันทั่วโลกเลยว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงเพื่อลดโลกร้อนนะเอาเนี้ยมาเป็นประเด็นมาเป็นนโยบายของแต่ละประเทศเลยนะถึงขนาดว่าแต่ละประเทศประกาศเลยนะว่าฉันจะทำอะไรบ้างเพื่อลดโลกร้อนประกาศว่าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเดี๋ยวอันนี้เล่าให้ฟังอีกทีนะทีนี้กลับมาที่อเมริกาเนี่ยอเมริกาเองก็ว่าเฮ้ยฉันจะบังให้คนใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นคือต้องบอกว่าก่อนที่ Tesla จะขายเนี่ยมันจะมีรถยนต์ Toyota Prius นะไฮบริดเนี่ยน้องบอกว่าโอ้ยที่นู่นน่ะก่อนที่จะเป็น Tesla ออกมาคนก็ใช้ไฮบริดกันเยอะนะเพราะว่าไฮบริดเนี่ยมันก็ช่วยลดเรื่องของ ซี โอ ทู ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานะช่วยลดโลกร้อนได้ระดับหนึ่งนะคนก็ใช้แล้วภาษีก็ถูกกว่าพวกรถยนต์เครื่องสันดาปปกติเพราะเขาคิดภาษีตามปริมาณก๊าซที่ปล่อยออกมาอันนี้อย่างแรกนะครับอย่างที่สองพอ Tesla ออกมาปุ๊บราคาจับต้องได้นะฮะอันนี้คนมันก็แห่ซื้อเพราะว่ารัฐบาลมีการชดเชยราคาให้นะครับถึงประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญหรือประมาณ สองแสน กว่าบาทนะทำให้คนเนี่ยได้ส่วนลดนะก็เลยไปซื้อตัวนี้กันคนก็เลยกลายเป็นว่าได้รถมาขับเนี่ยนอกจากได้รถดีแล้วนะก็ยังดูแพงแล้วก็ดูรักโลกนะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้เรื่องของแบรนด์สินค้าเนี่ยถ้าสินค้าตัวไหนแบบว่าเอ้ยเจ้าของธุรกิจเอาแต่กำไรแต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสังคมเนี่ยคนแม่งก็ไม่ค่อยสนับสนุนเนาะฉะนั้นเนี่ยพอแบบเฮ้ยใช้แล้วดูเท่ดู luxury ดูรวยดูแล้วแบบเฮ้ยรักโลกอ่ะอันเนี้ยก็เป็นแบรนด์ที่ทำให้คนสนใจนะก็ทำให้ Tesla ขายดีมากๆนะครับซึ่งอันเนี้ยอยากจะบอกว่าปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยราคาน้ำมันก็ส่วนหนึ่งเว้ยแต่ว่า หลักๆเลยที่ที่กูเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของนโยบายการส่งเสริมของรัฐบาลนะฮะถ้าพูดถึงประเทศที่นโยบายการส่งเสริมรถไฟฟ้าดีหรือว่าประสบความสำเร็จในการที่คนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมากที่สุดในโลกรู้ว่าประเทศอะไร นั่นก็คือประเทศนอร์เวย์นะฮะนอร์เวย์ไม่ใช่โนเวย์นะนอร์เวย์นอร์เวย์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถยนต์ทั้งหมดคือแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ Tesla คนก็ใช้เยอะมากนะถ้าใครไปดูใน YouTube ช่องอื่นนะก็จะมีคนที่ไปนอร์เวย์แล้วก็รีวิว Tesla ก็หลายคันอยู่นอร์เวย์เขาส่งเสริมอะไรกันบ้างนะครับอันแรกเลยนะฮะเขาบอกว่าถ้าใครสำหรับใครที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาอ่ะจะเอา แวต ออกให้นะครับซึ่งปกติราคารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะบวก แวต อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเอา แวต ออกให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือได้ลดราคาถูกลงอันที่สองถ้าจะขึ้นทางด่วนเนี่ยไม่เสียค่าทางด่วนถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะคือขับรถยนต์ไฟฟ้าถูกแล้วแม่งนี่มึงขึ้นทางด่วนฟรีนะอันที่สามไปจอดรถในสถานที่ที่เป็นของรัฐไม่เสียค่าจอดเว้ยอ่าโหรัฐบาลส่งเสริมสุดฤทธิ์นะฮะอันที่สี่นะครับใช้บัสเลนในช่วงเวลาเร่งด่วนได้แล้วบ้านเรานี่กูว่าไม่มีผลฮะจะเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนแม่งก็ใช้กันอยู่แล้วนะมึงไม่ต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามึงก็ใช้ได้หมดนะฮะ bus lane นะฮะไม่ต้องไปซีเรียสแต่ต่างประเทศเขาเคร่งนะฮะฉะนั้นมึงใช้ bus lane ได้ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใช้ชั่วโมงเร่งด่วนได้นะฮะและอันสุดท้ายนะครับคืออย่างยุโรปเนี่ยมันจะมีการข้ามฟากใช้เรือเฟอร์รี่ข้ามฟากถ้ารถยนต์ไฟฟ้าขึ้นเรือเฟอร์รี่หรือเรือข้ามฟากฟรีก็เลยทำให้คนรู้สึกเฮ้ยโหแม่งได้สิทธิพิเศษขนาดเนี้ยแม่งน่าใช้เป็นกูกูรู้สึกอยากใช้ถูกไหมต่อให้ราคาน้ำมันถูกก็เถอะนะฮะแต่ว่ามีสิทธิพิเศษขนาดนี้ก็น่าลองนะครับอันที่สองนะครับประเทศที่น่าสนใจนะประเทศที่สองก็คือประเทศจีนต้องบอกว่าจีนเป็นประเทศที่รณรงค์การใช้รถยนต์ไฟฟ้าเยอะนะฮะเพราะเขาเจอปัญหาเรื่องของหมอกพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากนะเพราะจีนเขาก็เป็นแบบทำนิคมอุตสาหกรรมผลิตนู่นนี่นั่นขายทั่วโลกทำให้หมอกพิษมหาศาลนะฮะเขาก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยจะลดแก้ปัญหาหมอกพิษอย่างจริงจังนะฮะก็เลยเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็เริ่มบังคับเป็นนโยบายนะครับนโยบายที่จีนทำนะก็คือชดเชยค่าแบตเตอรี่นะครับคือแบตเตอรี่เวลามันใช้รถยนต์ไฟฟ้ามันจะมีการเสื่อมเนาะก็คือชดเชยในค่าแบตเตอรี่เนี่ยชดเชยสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด หกหมื่น หยวนนะหรือประมาณ สามแสน บาทโอ้โห สามแสน บาทนะต่อคันนะก็คือรัฐบาล subsidize ให้นะครับราคารถก็จะถูกลงนะครับอันที่สองนะฮะชดเชยสำหรับใครที่ซื้อรถส่วนบุคคลนะฮะก็คือจะมีส่วนลดให้จะทำให้ซื้อรถได้ถูกลงนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของภาษีราคารถนะฮะก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับไอ้เมื่อกี้คือแบตเตอรี่เนาะอันนี้คือตัวรถนะฮะแล้วก็ตอนนี้เริ่มแล้วนะในห้าเมืองใหญ่ๆอย่างพวกเมืองเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นกวางโจวเนี่ยเชื่อว่าเริ่มแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แบบดีขึ้นเป็นลำดับมากๆฟ้าเริ่มใสนะฮะก็อยากให้บ้านเราลองดูเป็นตัวอย่างบ้างนะครับอ่ะมาดูอีกสามประเทศที่เหลือนะครับก็อย่างเยอรมันเยอรมันก็มีการชดเชยนะให้ ห้าพัน ยูโรนะฮะหรือประมาณ หนึ่งแสน แสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับอันนี้ก็คือชดเชยให้นะถ้าซื้อรถเนี่ยอ่ะเราก็มีส่วนลดให้นะครับอันที่สี่นะครับก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีการชดเชยให้นะครับอย่างแรกเลยก็คือชดเชยเรื่องของราคารถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทอ่าแล้วก็ลดภาษีประจำปีนะเวลาต่อภาษีรายปีเนี่ยลดภาษีให้ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ปกติถูกลงครึ่งหนึ่งเอาเงินมาเก็บได้อีกต่างหากนะอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะฮะสุดท้ายครับของอเมริกานะอเมริกาสำหรับคนที่ซื้อ Tesla นะเขาก็จะมีส่วนชดเชยนะสนับสนุนให้อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สองแสน บาทนะฮะแล้วก็ตอนนี้ที่อเมริกาเองนะเขาก็เริ่มทำที่ชาร์จออกมาเนี่ยทั่วประเทศนะเขาวางแผนจะเพิ่มที่ชาร์จให้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน จุดนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสนับสนุนกันเต็มที่เลยนะฮะทีนี้สำหรับเมืองไทยเองเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันดูนะฮะว่าบ้านเราเนี่ยจะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันเมื่อไหร่นะครับถ้ารัฐบาลออกมาสนับสนุนให้สิทธิพิเศษเชื่อว่านะฮะการที่จะเริ่มการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะได้เร็วได้ช้าอยู่ที่นโยบายของรัฐนะฮะทำได้เร็วคนก็เริ่มใช้ได้เร็วทำได้ช้าก็เริ่มใช้ได้ช้านะฮะแต่วันนี้ตอนนี้อันนึงที่เห็นเลยนะฮะก็คือบ้านเรายังใช้ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่เพียงพอนะถ้าเกิดทุกคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคิดว่ายังไม่เพียงพอเรายังต้องซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านมาใช้อยู่ฉะนั้นวันนี้นะฮะถ้าเราจะต้องเริ่มมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะก็คิดว่าอย่างพวกไฮบริด plug-in hybrid นะฮะแล้วก็พวก e-power อะไรเงี้ยพวกเนี้ยที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยอย่างน้อยได้เริ่มใช้ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะแต่ก็เอาใจช่วยนะครับรถยนต์ไฟฟ้าอยากให้เกิดในเมืองไทยเร็วๆนะเพื่อลูกหลานของเรานะครับก็ฝากไว้ว่านะต่อให้น้ำมันถูกเนี่ยเรื่องของน้ำมันถูกเนี่ยผมคิดว่าไอสถานการณ์แบบนี้มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเนาะเดี๋ยวพอโรคระบาดมันผ่านไปเดี๋ยวคนก็ต้องเริ่มกลับไปใช้ชีวิตนะเพราะยังไงตราบใดที่รถยนต์ยังเป็นปัจจัยในการใช้ชีวิตอยู่ยังไงคนก็ต้องใช้รถนะแต่จะมากจะน้อยเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้ไหมผมคิดว่าน่าจะน้อยลงนะแต่ก็คงต้องใช้อยู่ละกันเพราะว่าบางคนอาจจะชินเรื่องของการทำงานแบบใหม่ work from home ไปแล้วหรือบางคนอาจจะหางานใหม่ที่ทำออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนาะแต่ยังไงรถยนต์ก็ยังใช้อยู่นะฮะก็เชื่อว่าราคาน้ำมันก็อาจจะกลับขึ้นมานะอาจจะถูกลงแค่ช่วงนี้แหละแล้วก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะเพราะยังไงกลไกของการควบคุมราคาน้ำมันก็เขาก็คงต้องจัดการนะฮะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็เอาใจช่วยรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเรานะกูการันตีเลยว่าถ้ารัฐบาลสนับสนุนเราได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเร็วขึ้นแน่นอนสำหรับใครดูคลิปนี้นะฮะมีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นข่าวแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะก็น่าจะมีคำถามสำหรับใครหลายคนนะใครคิดยังไงว่าไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้จบแต่เพียงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ